ยายยายยายตาไปแล้วตาไปแล้ว ไปเอา โอ้เอา ไปหมดแล้ว เอา เอานั่น เอา อะไรยืดดู เอา ไหน เอา เอา มาเลิกเล่นแล้วมา ไปเรื่องของตาไป ไป เรื่องของตาไป ของตาไปแล้ว หายแล้วเอ๊หายแล้วหายแล้วเอ๊หายแล้วกาเอาไปแล้วกาไปแล้วหนูพี่รอนเอาไปแล้วพี่รอนไปแล้วอ้าวอ้าว เอ๊เล่นของยายอีกอ่ะ เอา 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 เอา